ครั้งที่สองนะคะก๋วยเตี๋ยวเต็มตีน วันนี้เราเจอเจ้าของร้านด้วยนะคะ นั่นไงนั่นไงแกพูดอยู่นั่นไง <laughs> วันนี้มาเจอแกด้วยนะ <laughs> วันนี้เจอตัวเป็นๆนะคะวันนี้ แกกำลังจะไปไหนไม่รู้อ่ะ สามค่ะ มาตรงวันหยุดนะไม่มีที่จอดเลยต้องไปจอดอีกที่หนึ่งเลยอ่ะ มุมนี้เขาเปิดใหม่นะมุมนี้ เป็นซุ้มกาแฟอยู่นั่น เนี่ยนั่งนั่งโซนใหม่นี่แหละ มีป่ะ เต็มจ้าเต็ม นี่นะ คนเต็มเลยรอประมาณกี่นาทีนะสิบกว่านาทีแล้วเนาะ คนเยอะอ่ะนี่โซนใหม่นะโซนใหม่ อยู่ตรงนี้อีกเต็มเลยนะ หัวดำละหม่อมละแหม่มเลยนะ นี่นะครั้งที่สอง
ไม่เห็นเห็นตรงนี้
เอ้ยอ้วนเอาเก็บไหม
ทุกอย่าง
อันนี้
นะครับ
ตีนจิ้มซีฟู้ด
ลูกชิ้นหมูปิ้งนะครับน้ำ